ไปแล้ว จากเจ็ดนะครับ เห็นอยู่สาม <coughs> ตอนแรกนึกว่าหายไปแล้ว ที่ไหนได้ยังอยู่ บ๊ายบาย ไปก่อนครับ ไม่น่าเชื่อว่ายังอยู่ นึกว่าโดนปลาหรือคนเอาไปหมดแล้ว มาแล้วตัวใหญ่มาก ดูจากสายตา น่าจะสักประมาณ 40 ถึง 45 เซนได้ละ ในกล้องอาจจะดูเล็ก แต่ว่าตัวจริงดูใหญ่ ใหญ่กว่าฮิอุซุริที่เคยวัด ฮิอุซุริตอนนั้น 45 อันนี้อาจจะ 50 ละนะครับ ดูใหญ่กว่าเยอะเลย แต่จากเจ็ด มีเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้เห็นว่ายไปว่ายมาอยู่แค่สามตัว และคิดว่าน่าจะรอดแค่นี้หรือเปล่า เพราะมีอยู่แค่สามตัว ไม่น่าเชื่อว่าเขายังอยู่นะครับ งั้นก็ไปก่อนแล้วนะครับ ดีใจมากที่ยังอยู่ นึกว่าตายหรือว่าใครเอาไปหมดแล้วสิ <laughs> แต่เหลืออยู่กี่ตัวนั้นไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆ เห็นอยู่สามตัว พร้อมหัวโซ่เลย เพราะว่าไม่ได้เอาอาหารมาให้เลยตั้งแต่เมื่อคราวนู้นที่มาให้แล้วไม่เจอหลายวันติด ก็เลยไม่เอามาให้เลยนะครับ เพราะนึกว่าไปกับคนตกปลาหมดแล้ว <laughs> นะครับ จริงๆก็จะมีเจ็ดตัว เหลือสามตัวก็ดีใจถ้าได้เห็นครับ ไปก่อนนะครับ